ภาคเหนือ มีวัฒนธรรมล้านนาที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในทุกๆประสาทสัมผัส ทั้งรูปล้านนา ทั้งรสล้านนา ทั้งเสียงล้านนา และกลิ่นล้านนา
แล้วกลิ่นล้านนามันเป็นยังไงอะ
กลิ่นล้านนา เราจะได้กลิ่นจากดอกไม้และเครื่องหอมต่างๆ ดอกไม้อยู่คู่กับวัฒนธรรมชาวล้านนามาช้านาน ดอกไม้ที่โดดเด่นทั้งรูปทรงและกลิ่นหอมที่มีเสน่ห์ และกลิ่นเหล่านี้กำลังจะมาอยู่ในผ้าฝ้าย ครั้งแรกของการเก็บกลิ่นล้านนามาไว้ในผ้าฝ้าย เก็บกลิ่นแห่งเรื่องราวสัมผัสแห่งล้านนา กลิ่นที่ตราตรึงทนนานไม่เลือนหาย ด้วยเทคโนโลยีการสกัดกลิ่นจากดอกไม้เหนือหลากหลายชนิด ผ่านกระบวนการไมโครเอนแคปซูเลชันที่นำอนุภาคกลิ่นหอมล้านนามาอยู่ในผ้าฝ้ายอันเลอค่า ที่ถูกคิดค้นผ่านความร่วมมือของหลายภาคส่วนจากหน่วยงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปลี่ยนกลิ่นล้านนาให้มาอยู่ในผ้าฝ้าย สัมผัสแห่งล้านนาที่เราประทับใจ นับต่อจากนี้ กลิ่นเหล่านั้นจะไม่ได้อยู่แค่ในเครื่องหอมหรือดอกไม้ กลิ่นหอมล้านนา จะได้มาอยู่บนผ้าของเรา